ขอ อนุญาตทดสอบไม้ ก่อนที่จะได้ทำการแสด
สาขาวิชาภาษาไทยพร้อมที่จะได้
ง
ทำการแสดง
โอ้ เด ใส่เฮืองงาม เอ้ย โอ้น้อ ช่วยเทพไทยเถิงฟ้า ปุ่นแปลงมาสู่แดนดิน ทรนินแหลมทอง ถ้าลงเทียงสถิตมัน แม่นว่า ลูกเมื่อวันดีได้มาใส่เลิกมงคล ปวงประสาสาวสน ได้แห่หอมถ้วยเธอไทย แม่นว่า ราชินี ราชชนนีไทย ขับแค้นไทย ทรงพระพร เด พระองค์เอ๋ย
อินชุลีประนนกรบวรข้า ราชา ทั้งพ้อง ปัทมาประทุมทองการกรองแก้ว เพลิดแพลวสรรเสริญแพรพันผ้าพร้อม ขาบของเครื่องทายอัญเชิญนงนาดดำเนินหน่วยนายฝ่ายฟอลีลาอินทา แส่สองแขนของระฆังดีดาเทียนถูกแต่งมา สักกาถวยน้อมจอมองค์ทรงย้อนยิ่งสี จักรีพระแม่ปวงไทยสวมส่งพรชัยน้อมถวาย ภักดี โอนอพระปิชาลมาตาหลวงไทยสงสัยทรงเสริมสารสร้างผู้หน้าท่อไทยตั้งตั้งผู้นั่งย่อก่อนกลมไม้ นอไทยเฮานา มาตาแม่หลวงปวงไทย งามสวัยบ่ไลลา เลย ท่านเอ้ยคงกันหลวงแม่ห่วงถวยราชสร้างศาสตร์ปลาสิ้นถิ่นไทยมีผ้าไหมแพร่วางามลำหัดพระกรรมแม่ทรงคำสู้ให้ยังอยู่คู่ฟ้าธานีพระพันปีแม่หลวงปวงไทยสมสมัยแม่ไทยเฮานาพระบุญญาบารมีทรงทัน พระพันปีหลวงไทย
องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถบรมราชชนนี องค์กิติยากรอมรจักรีองค์พระพันปีหลวงปวงไทยเธอไทยดีนะพระแม่ฟ้าประชา ไทย
อ้าวหันนี่พระพันปีเจ้าปกเผาชาวสยามองค์จักรีเหลือน้ำทั่วแดนวดินดาวเศร้าประสาเสือแซ่สองสะสนเพิงสุขอยู่เลิงเลิงยิงยิงแก้วสีฟ้าไทยทั้งถวยเทพไทยถวยเทพไทยอำไพพองเทราคายพพยันตารายเสียงให้โสดสีสุนซอยซอซองซอดาเสือนเฮียมห้องเอินเฮียกห้องเอินจำเริญสิ่งสุภการสุขสารานสะเริงหญิงตาวติงวตันเทพเสพสวมทรงพระพรย่อก่อนเกี่ยวกับกรมสะดุดีสีโสพังทรงคุณเปี่ยมหล่นคนไทยฝ่าเทวาทวรทินแม่ธานินจอมไทยพระไทยน้อมสะดุดี สิริปุญญาเก้าสิบสามชั้นสาเกษมส่วนครบข้อปีดาล้วนผู้แนวที่ทวนอวนองค์อิทธิ สิริปุญญังสุขังเปรมปรีแซ่สองภักดีองค์พระพันปี ทรงพระ เจริญ ด้วยเก่าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าน้องหลาคำแพงสาขาวิชาภาษาไทย
บัดนี้ สีขายจา พัน ลานา เมืองมหาสารคาม ธรณิน ถิ่นอารยธรร มสมเลือนามตะกาศิลา นคร ยอบันบอนตอนสักการะ เจติยา องค์พระธาตุนา ดูน สิบห้าคำเลิศล้ำบริบูรณ์ เดือนสามนุนสืบสานฮีดคอ ห่วมสลอง หูห้องเฮ น พรำพ้นแผ่นเอ็นยายยาย ไล เลียนลีลาไล ลาง มา เวินวัง บ่อน้ำ สร้างสิทธิ์ ทั่ว ทุกทิศ โหมเต่า สันทาสวมสังกา องค์มา ธาตุโย การควรบรบวนทวนที เลิกดีที่สีสุมังคลางามปวงสนเศร้าเสือเนื้อไตผู้เขตข้ามพระโนดนิ้วน้อมนำสาธุการวันทา
ปวงสนเศร้าเสือเนื้อไตผู้เขตคามประนดนิ้วน้อมนำ ดังอันเชิญนาพระพุทธมนต์อันสู่มังคลล้นเลื่อนยืนสกา สิโสสงสวยหลังพระเจติยังพลากังขวมเกิ้งเกษาบ่นำศักดิ์ศรีสถิสถานอาคาระสาธุเด้อผู้ขา
บ่นำศักดิ์สิทธิ์สถิตสถานนาคราสาธุเด้อผู้ข้า
จิตตังกังวา
กังวา
สิอันเซินมา
สิอันเซิน
บูชาน้อมจอมเจดีย์ บัดนี้ นะ สิทธิการิยานอมจอมมหาธาตุโย อาดิเรกเตโสด้วยคุณโนลำเลิศ องค์ประเสริฐในธรรมงามเลิศลำสีเสวตคำคงเขตคุ้มควงฝูงผู้ขาทั้งปวงสวงสกาขาบน้อม ดีดาพร้อมไข่เครื่องบรรณาการ ฝูงหมู่มวลบริวารหลายหลากล้วนมีมากสรรพสิ่งมงคล ทำเป็นนามพระพุทธมนต์หลังลิ้นลงสวยทรงโสดลาง แล้วจังได้ดวงดอกบุษบาถวยบูสาละกังละความละเกตเก่าหอมหวยเห่าสุขันท่าแก้วกินยนละยินละย่อยองยืนยังวางเสียนทูบเทียนไตใสซองห้องเฮืองเมืองมหาสารคามมีน้ำกองสาธุสนสองอันแซวเสียงสอยสื่นว่าแล้วคืนละคืนเข่าประคมเข่าแห่มาไต ลุ่มฟ้าไทยลุ่มฟ้าผืนแผ่นปัตเพียนชุลีวันทาเทติยาองค์ลำนำเนียดน้อมความลงแนบนางมโนไม่หมายตั้งถึงเจ้านอพุทโธ โคดมแก้วไตรัตทั้งสามสองพระรัศมีธรรมพิสุนงามยิ่งยอ สุภมงคลลำบีดาสุภเริกเบิกฟ้าสุริยาสองสี สุภพลบรรดลประชาชีสุขเกษมเปรมปรีสุภสีสถาพรบุญญาพระธาตุนาดุลคอยคำคุณคุณเกื้ออาทรบารมีพิสุทธิสีบวรพรางพรหมพรปงกล่าวชาวประชาอภิบาลภารารุ่งโรจน์เรื่องรองสัพพเสียงแสซองกองฟ้าสุลาไลยจงประทานพรชัยคงฤทัยสุขเย็นอาเพศภัยมาลายเข็นได้เย็นย้อนพระสมภารอโรคยาสุวรรณคืนมันยืนจิรัติการอภิรมสุขสารานอภินันนานเราการเป่าเก้าจากขอบว่าวันทาวัดจงประสิทธิพรชัยมงคลทั้งดานดลสุภผลอุดลดีด้วยบารมีองค์พระธาตุนาดู
ขอ ลาจรไว้งานหน้า พ่อการเออไม่ ไม่อยากไกลลาลา กลับหรอกนะ แฟนแฟนจ้า ภาษาไทยขอจากเออลา หวังวันหน้าได้รับใช้ แฟนอีกปี ลาละเด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดว่าโยติกาบันกันเคยบอกเคยเทียงสับสำเนียงว่าโอรองโอห้องว่าศิลาการไปลามาไหวไปเห็นว่างามของเป็นที่ของเพิ่นตั้งโอยามนั้นเขาสมัยตั้งแต่หัวคำลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณเด้ออาที่มาติดตามรับชมบ่ละบวชแล้วเปิดสู่แนวว่างามสมจบเชื่อแล้วผู้แนวบ่จงลาแล้วลาลงถึงบันเตยลาถ้อยคำวาจาอำนวยพรมาตอนต่ออันชุลีขึ้นจ ก็มาหมอนทองขอแรงเชียร์ศิลาละเด้อศิลาอีลีลาลงเสียให้แฮปปี้เด้อมาเดีย บายบายจบเชียลาลา ลาเด้อ พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไหลจากหนาเวลานั้นหักมาไหลบ่อยากไหลจากเจ้าเวลานั้นหักด่วนมาเมื่อนี้นอลาเข้าแห่สาขาวิชาภาษาไทยที่ได้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวดสวดค่ะ สุดยอดสุดยอด
พูดน่ะแต่สวัสดีกันยังสวัสดี ว่าหันถอนสายบัวบันนี้สวัสดี
ขาดพุดเลยบันนี้
เอออย่าว่าสาขาต่อไปกลมลงกาบเด้อ
เออซ้อมทุกอย่างเห็นบอลรายละเอียดเขาบริธรรมดาเด้
ออนซ่อนบ่
บริมาเล่นเด้อุ้ย ทำไมยิ้มหวานจังเลยคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีแห้งยืนเบิดขึ้นแล้วล่ะวันนี้ตะกี้เกือบรับแหม
สาขาอื่นก็คือเบาๆแนวนี้
ไม่เห็นหน้าสาขาภาษาไทยสสบแหละมีแห้งขึ้นมาบาทหนึ่งเลยวันนี้ ต่ออายุได้อีกหกสิบปี
เห็นหน้ากันซื้อกับมีแห้งสบาย
คนไม่ประทับใจกันเนาะ โอ้ยจังไดอ่ะอีลาบักลาในน้ำเหนือในน้ำโต
ฝากเสียงลมมาแจ้งชารันดาน้องลาเอกไทย มาแล้วพี่น้องป้องปายน้องลาเอกไทยฝากเชียร์อีกคน
ฝากลมอ่อนอผมชื่อโอปอนอทุกคนนามปรมินอย่าสิ้นแมนมนขอแฟนมวลชนอย่าสิ้นไมตรี มาแล้วพี่น้องห้องงานอีกปีอย่าลืมเด้อพี่อย่าหนีอย่าป่า มาแล้วพี่น้องให้สลองแน่พี่ซอยเสียอีกปี อย่าเฝ้าทิมเฝ้าป่า
โอ้
สวัสดีครับผมซื้อนายปรมินทร์จันทบครับซื้อเหรียญซื้อโอปอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูซื้อนางสาวชารันดาสารีนันซื้อเหรียญซื้อจุบแจงค่ะเป็นคนบ้านหนองเสื่อมตำบลสังทออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่ล่ะค่ะ
สวดๆแน่
ค่ะ
อ่ะอหย่าง อหย่างคือค่าขึ้นบัดหนึ่งมาสิเว้าต่อ
เอ้ยเคิม
อีพอแล้วหัว
เอ้ยเคิม
กะค่าก็สิเว้าต่อโอ้ย
อีพอยังหัวเออโอ้ยเอ้ยเคิมเอ้ยเคิมน้องจุ๊บแจงบัตีโอ้ย
ตอกจบแจงกับน้องจูจุบ
โอ้ยซื้อเป็นแต่หยิกจะแท้
ยิ่งมองไหนค่ะ
โอ้ยหยิกอีจุ๊บแจงล่ะเนาะ
โอ้บอก
น้องจุ๊บแจงก็น้องจูจุ๊บโอ้ยเข้ากันเป็นอย่างอันนี้น้องหยังก่อ
โอ้ย เออ
โอปอครับ
โอปออุ้ยโอปอพระสันขอกันพอดีก็จูจุ๊บพอดีเลย
เขา เขามองได้
กระสองข้ามมันดีโอปอจูจุ๊บแมนอุ้ยก็จะสันจังสิเอ้ยปึกปึกภาษาไทย
โอโอปอกับจูจุบ เออเออ
สอนเอ้ยเขียนสอนเอ้ยสะกดแน่
เออเออ
คำนึงเอ้ยเขียนบ่ได้แหมประโยคนึงกันบ่ได้
คำคำไหนคำไหน
คำใดครับ
โอปอรักพี่จุครับ
โอ้ยโอ้ยบ่ได้ดอก
ฮะ
มันผิดหลักไวยากรณ์
มันจะพิษรักจังใด
ผิดหลักไวยากรณ์
มันพิษรักมองใด
ผิดหลักเพราะว่าเขาว่าให้เข้ากันบ่ได้ตัวจอกับตัวโอโออ
โอ้ย เออเขากันบ่ได้กระสร้างแต่ว่าเอ้ยนี่เขียนบ่เป็นไม่เขียนบ่เป็นเอ้ยสิให้น้องเขานี่สะกดแหมโอปอ
เขียนบ่เป็นอ๋อ อ๋อ สะกดได้บ่ล่ะ
เว้าตัวละโอปอ
ครับ
โอปอ
โอปอ
รัก
รัก
พี่จุครับ
พี่จุ๊กครับ
ว้าว อยู่ได้อีกเจ็ดสิบปีบุญ
เอา
ก็ตายง่ายดอก
เพิ่นลูกไส้เจ้าห้องโอ้โอ้ยอยู่หุ่น
ฮะ ว่าจะเป็นห้องนักดนตรีก็ดี
เออเขาหึงเนาะ
เอาสองนาทีก็มีแห้งวันนี้มาสาขา
อ่ะ
ภาษาไทย
เฮ็ดเวลาไปเบิร์ดสิบแปดนาทีนะครับผมอ่ะมานี่สองนาทีก็มีแห่งสองนาทีแห่งความสำคัญครับ รางวัลนำใจนะครับเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนมาเด้อบานี่ดอกไม้ท่งโอ้ยวี่อีหลากระห้อนนี่กันมาวี่ให้อีหลาน้ำแน่นี่
น้อง โอ้ยอดเอาหันต่อเป็นไม่ยิ่งฮะเป็นเพศแม่อดทนตัวเนาะ
แอร์ก็เลยบ่เย็นซ้ำ
เออ ผู้ชายเขาเขาก็ยิห่อนเนี่ยแต่ละมาเด้อมาเด้อสองนาทีเด้อให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับน้องหลาคำแพงสาขาภาษาไทยดอกไม้ช่อใหญ่ๆสสบค่ะสสบนะคะ
ภาษาไทยสสบ ครับ มาเด้อนี่เวทีน้องหลาเฮานี่เฮ็ดเห็นอหย่างหลายอย่างได้พี่จู
เห็นหยัง
มันบ่มีอยู่เวทีอื่นได้คือการแนะนำตัวร้องเพลงแนะนำตัวขอคะแนนเดี๋ยวมันได้เห็นอยู่เวทีอื่นเด้อ
อุ้ยมาแล้วค่ะ
อามาแล้วธง
มาแล้วธงอุ้ยเห็ดค่ะเห็ดแหน่มาแล้วธง
ช่อดอกไม้สีส้ม
กับดอกไม้สีส้มนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ขณะนี้เฮ็ดดีเฮ็ดเลิศอุ้ย
ครับ
ดอกกุหลาบช่อสีแดงตายแล้ว
ขอบคุณครับ
เออช่อใหญ่ช่อใหญ่
ไม่รู้ ฉันจะอกหักบ่นี่เธอ
บ่โอกหักดอก
คือเอาดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่มาแถ่บักลาเอ้ยขอคิวอาร์โค้ดแน่เอ้ยสิโอนเลยตอนนี้
อันนี้เป็น เป็นหยัง โอ้โอนเลยบ่
สองโอ้ยโอนเลยสองหมื่นตอนนี้
ป้า
หลังเวที
ด
ภาษายัง
ครับ
ฮะ
หลังเวทีครับ
อุ้ยได้กันได้กัน
หลังเวที
หลังเวทีโอ้ยจะเป็นโหแห้งนะดนตรีก็ได้ให้โอกาสฉันเนี่ย
โอ้ย แล้วก็โห แทนที่สิโหจักขอคะแนนจากคณะกรรมการไปขอจากพี่โจ
เอออ๋อ
โอ้ย
เอาบางเงินสองหมื่น
แล้วบ่มีอหยังไห้ได้น่ะนะมิตรนีกับศิลป์น่ะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยอย่าดิดเคดิดหลายอ้าว
เออ
ผ่านไปแล้วนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เห็นน้องๆสามสิบวินาทีมีอีกบอ
สามสิบวินาทีมีอีกบ่ เดี๋ยวรอบรอบรอบที่สองก็ได้เนาะ
รอบรอบที่สองนะคะอ่าตอนนี้ก็สิไปฝากไว้แน่
ครับ
ฝากไว้แน่ก่อนสิไปไปจะไหนมาเรียนภาษาไทย
ขอ ขอคะแนนจากคณะกรรมการบางแน่
ขอคะแนน
สวัสดีครับผมกับอยู่บัดหนองบอกับคุณพ่อปอฉลาดหน่อยส่งเสริมนั่นแหละ
นั่น
อ๋
ครับขอคะแนนเลยเด้อ
แต่ละอีพอเตือนละอยู่บ้าน
อ
ครับ
หนองบอ
เป็นน้องบอเนาะลูกหลานบ้านเฮา
บ้านเดี๋ยวก็อีพอปอ ไอหลาขอคะแนนจากคณะกรรมการเบิง
บอนคุณครูสแตมเนาะค่ะเนาะอีพ่อปอของเฮาอาจารย์บิ๊กผู้มาลินของเฮาเมตตาอีหลาบักลาน้ำน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ
เออ เออฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พิจารณาเป็นลูกเป็นหลานเนาะนะครับอ่ะเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวให้น้องหลาคำแพงจากสาขาวิชาภาษาไทยได้ไปพักผ่อนดันได้เนาะมีอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนเนาะนะครับช่วงนี้เก็บเงินพักกันระดมเงินในห้องเด้อเก็บเงินไปซื้ออ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องหลาสาขาวิชาภาษาไทยสสบเน
ขอบคุณค่
ขอบคุณครี่
ย
ะ
ับ
ไปเลยค่ะ
สาขาเก่าสาขาแก่สาขาดังเดิมแซมหลายสมัย
น้องโอ น้องโอปอไปเตรียม คิว อาร์ code ไว้เลยนะ
ครับผม
ว่าได้เร็วอยู่บ่ ว่าเร็วอยู่บ่โอ้ยคิวอาร์โค้ดอ่ะ
ว่าแล้ว ผ่านไปแล้วสี่สาขาสาขาต่อไปค่ะน้องตั้มค่ะ
สี่สาขา สาขาต่อไปนี่อยู่ใกล้ๆเฮ้านี่แหละอยู่หลังหอประชุมพยอมเนี่ยแหละครับผมสาขานี่ก็เป็นสาขาใหญ่อีกสาขาหนึ่งเกี่ยวกับท้องถิ่นนี่แหละนะครับตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นครับ